ครับสวัสดีครับพบ พอกับช่องวิถีคนต่างแดนนะครับ นี่ครับบ่มีอีหยังหลายนะครับ จะพาพี่พาน้องมา เบิ่ง วิธีการทำโรงเรือนหรือทำ ห่ม ให้องุ่นนะครับ สไตล์อิสราเอลนะครับแบบ ประหยัด งบประมาณและประหยัดเหล็ก นะครับ นี่ พี่น้องเห็นแบบเสา เสาเล็กนี่เป็นเสาสองนิ้วนะครับ นี่เลย แต่ว่าเพิ่งมีเสาไหว้เสายังกันละ นะ มีเสาเหล็กสองนิ้วกับลวดสลิง หนึ่งเซนนะครับนะสลิง ขนาด ขนาดสันไดป่ะ คือขนาดของสลิง มันจะสลิงแล่นไปเง่าพุ่น พาดเง่าไปเรื่อยนะ เวลานั้นเขาจะผ่าใบมา มาคุ้มผืนเทิงนะผ่าใบ ช่วงหน้าฝนนะ ผ่าใบมาคุ้มไว้แล้วนะ ช่วงเขาตัดองุ่นแล้วแล้วเขาก็จะผ่าใบออก นะครับ ปีหน้าหน้าฝนก็จะเอามาใส่ใหม่ นะ แบบนี้ผมว่าก็จะประหยัดงบประมาณได้หลายนะครับ บ่ต้องสิ้นเปลืองเหล็ก แต่เสาไว้ตัวนี้ก็จะมีลวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แต่ข้างซ้ายหก ลวดหกเซน ข้างขวาลวดก็หกเซนนะครับ นะ เวลาเขาผ่าใบเขาก็ แล้วเขาก็จะมัดมัดผ่าใบใส่ลวดนี่ครับ ใส่ลวด ใส่ลวดเซนสุดท้ายนะผ่าใบ นะ พี่น้องคนใดที่ อยากจะลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งนะครับอยากจะประหยัดงบประมาณ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งได้นะครับ เฮ็ดแบบผมลองลองเบิ้งสไตล์อิสราเอลนะครับ แต่แต่แต่เสาตรงกลางนี้ อาจจะเป็นเหล็กสองนิ้วนะครับ เหล็กสองนิ้ว ตั้งไว้แล้ว ยาวไปเลย นะครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ้ง ผมว่าจะประหยัดงบประมาณได้หลายเลยนะครับ ไปผมจะพาไปเบิ่งไอ้ก็เจ้า กล้องอาจจะสั้นๆก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเสาตั้งขึ้นแล้วนะ เนี่ยนะ ลวดก็จะใส่ฟังละหกเซนนะครับลวด สลิงอยู่กลาง แผนกมัดลวดก็จะมัดแผนกย่างก็ย่างต่างหาก นะครับเฮ็ดร่วมกันสามคนครับทีมงานคุณภาพครับ <laughs> ทีมงานคุณภาพครับ เสียเล่หน้ากระเดาครับ เสียปากครับ
เข้มเห็น
ชิม
อะไรมาเจอกันเรื่อง